เจ้า
ป๊าด ปลาข่อมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ตักลงไป พอบ่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้า บรรยากาศลมหนาวอีกแล้ว มาอยู่กับตาเหลอขี้เหล้านะครับ
อืม
อืม ได้แล้วบ่จักเป๊กแล้วบ่นี่
ยัง
ยังอยู่บ่
ว่าจะขออยู่นี่ปีใหม่
บ่
อืม
ตาเหลอ อั่น เฮ็ดอิหยังบุให้กินนี่
ซุปเห็ดกระด้าง
ซุปเห็ดกระด้าง โอ้ ไปได้ปลา ปลาเข็งมาไสนี่
มีเวรวิสา
อืม โอ้ จัดการเองเลยตั่วนี่มื้อนี้ ซุปเห็ดกระด้าง ใส่กับปลาเข็งพี่น้อง
ปลาปน
ปลาป่นบ่
เอาอีกมันเมา
แล้วก็ อ่า เพิ่นต้มปลาบ่ ต้มปลาอิหยังน้อ ไปเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้มปลาก่อนพี่น้อง
จบสองสั่ง โอ้โห
ต้มปลาข่อ เอาปลาข่อมาไสบุ
ไป
ใส่ละยายเอี่ยมปลาข่อ
จับปลาซอยแม่แหวเมื่อวาน
บ่
อืม เนี่ยกูเทน้ำไปต้ม
อื ม ปรุงแล้วตั่วนี่มาบ่ทันพี่น้อง
ปรุงจ้ะ
ขั้นตอนการเฮ็ดมาบ่ทัน
หน่วยต้มน้ำเดือดก็เอาปลาลง
มันปรุงแล้วต้ม อู้ ปลาข่ออิหยังคือตัวใหญ่แท้ ปรุงแล้วบ่ใส่เบิดแล้วบ่
ใส่แล้วตีนึง
พอแล้วล่ะผักซั้น
ก็จะกินหกนิด เจ้า
ป๊าด ปลาข่อมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
เอาไว้ถ้าเอิบกูเอาได้อีแฟนเขามามาเอิบ
ชิมก่อน
เอาปรุง เอาบ่
อืม
สมบ่
พอดีล่ะ
พอดี ปิดแก๊สปิดแก๊สมันสิเปื่อย
เอาละพี่น้องบัด
เอาออก
วิธีลืบ
บ่ได้เว้ย
ปลาเข็งปลาข่อใส่กับไอ้
เฮ็ดกระด้าง
เห็ดกระด้าง ป่นใส่กันเลยมันจั่งออกมันมันหน่อยหนึ่งเนาะ
ทุกคน แม่ ใส่งา
มันมันหอมหอม
ใส่งาจักหน่อย
ปลาขอนเขาเจ้า
อืมปลาโบราณ
ปลาตา
ของแท้นี่
ปลาบอ
มันโคตรว่าสิชวนมึงไปซาป่า อยู่ไหน
เอาติล่ะ ยี่ ยี่สิบเก้า
เออก็เว้าอยู่เราว่าสิชวนมึง
ถ้าจะไปอีกปีใหม่จริง
อืม
ยี่สิบเก้านี่แหล้วข้อยหยุด
นะ
ยี่สิบเก้า สามสิบ
ปลาขึ้นมาบัดนี้มันลงมันลงบ่ได้
ปลาก็
<laughs> ตามบก
ปลาก็หลายนำมูล ปลามูล เดี๋ยวดูดู
หอยโข่ง
ผงนัวสองช้อน
น้ำใส่อีกอยู่บ่ครับ
ใส่น้ำอีกติหน่อยหนึ่ง เทื่อเราสิใส่ผักแกนเซาเหง้าพอดี
ก็แค่นั้นละป่นแขน
อ่ะ ป่นแขนบ่
ไข่
ใส่ผักลงไป พอบ่ เห็นเขาเจ้าใส่ข่าจักหน่อย มาพี่น้องมา ลงมือได้เลย โอ้ ต้มปลาข่อกับ อื้อ ซุปเห็ด อื้อ แซ่บแซ่บเนาะ บรรยากาศลมหนาวคือเก่าเรา ซดร้อนร้อนลวงคอเนาะ มามาพี่น้องมา เอ้า กินข้าวก่อนเด้อ อ่า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าสิไปเฮ็ดอิหยังให้กิน อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อ กับตาเหลอขี้เหล้า <laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ